สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับดนตรีมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ โดยวันนี้ผมได้ไปเจอคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งที่เป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเล่นดนตรีพร้อมกับการขับร้องเพลง ซึ่งโพสต์ดังกล่าวถูกโพสต์โดย Facebook ที่มีเจ้าของเป็นพระชาวกัมพูชา โดยระบุหัวข้อเอาไว้ว่า ประเพณีเขมรในสหรัฐอเมริกา ดำเนินการโดยนักศึกษาชาวอเมริกา วันพฤหัสบดีที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยดนตรีและบทเพลงที่ท่านผู้นี้ได้โพสต์เอาไว้ก็จะประมาณนี้ครับ ซึ่งหลังจากที่พระชาวเขมรท่านนี้ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอนี้ออกไป ก็ได้มีทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้เป็นจำนวนมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชาและก็ชาวไทยกันดีกว่านะครับว่าพวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากคอมเมนต์ของชาวกัมพูชากันก่อนเลยนะครับ โดยชาวกัมพูชาท่านแรกได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ชื่นชมจิตวิญญาณแห่งความรักชาติ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ดีมาก พวกคุณในอเมริกากำลังทำได้ดีมาก คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมา ในทางกลับกัน ผมขอขอบคุณคุณเป็นอย่างมาก เรียนนายกสมาคมชาวเขมรในเมืองโลเวน แมสซาชูเซตส์ และทุกๆท่าน รวมถึงลูกสาวของฉันด้วย ดูแลวัฒนธรรมและประเพณีของชาวเขมรของเรา และแพร่กระจายไปทั่วโลก ให้ผู้คนรู้จักประเทศของเราได้ชัดเจนมากขึ้น และเพิ่มมากขึ้นอีกมากมาย ขอขอบคุณสมาคมเขมรอีกครั้งครับ ในเมืองโลเวน แมสซาชูเซตส์ ฉันหวังว่าอย่างนั้นและได้มาเยี่ยมชม และได้เข้าร่วมโครงการดังกล่าว ทุกปีภายหลัง ขอบคุณและความรักและความพอใจ คอมเมนต์ต่อมา เราทุกคนควรใช้เพลงนี้เป็นเพลงชาติแทนเพลงประจำปัจจุบัน คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ ฉันไปร่วมงานด้วยตนเองโครงการจิตวิญญาณเขมร วันที่ สิบเจ็ด เมษายน ที่เมืองโลเวน รัฐเมสซาชูเซตส์อยู่ในใจของน้อง ตื่นเต้นมากมากอ เมื่อคุณมองเห็นอเมริกัน รู้วิธีการเล่นดนตรี ประเพณีชาติเขมรของเรา ฉันขอขอบคุณคนอเมริกัน ที่รักวัฒนธรรมและประเพณีเขมรของเรา คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ขอขอบคุณความพยายามนี้เพื่อชาติบ้านเกิด คอมเมนต์ต่อมา ฉันรู้สึกตื่นเต้นมากที่นักเรียนอเมริกัน ได้ช่วยเผยแพร่วัฒนธรรมเขมร ให้กับผู้คนทุกเชื้อชาติทั่วโลก จากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ได้มีชาวไทยได้เข้ามาตอบกลับเอาไว้ด้วยนะครับว่า เครื่องดนตรีไทยทั้งนั้นทำนองก็ไทยเขมรตรงไหนมีแต่ภาษาร้องที่เป็นเขมรนะคอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมา ฉันภูมิใจที่ได้เกิดเป็นเด็กเขมร มีธรรมชาติที่สวยงาม มีบรรพบุรุษที่แสนดีที่สร้างวัดโบราณไว้มากมายและสร้างวัฒนธรรมและประเพณีที่งดงามที่สุด และนครวัดซึ่งเป็นสถานที่ที่พระอาทิตย์ขึ้นสูงสุดนั้นไม่มีที่ใดในโลกเทียบได้ ลูกหลานขอขอบคุณบรรพบุรุษชาวเขมรขอขอบคุณเทพเจ้าที่ดูแลชาติเขมร ต่อไปจะเป็นคอมเมนต์ของชาวไทยนะครับ โดยท่านแรกได้มาแสดงความคิดเห็นสั้นๆเอาไว้ว่า ทำนองเพลงไทย ซึ่งจากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ได้มีชาวกัมพูชาได้เข้ามาตอบกลับเอาไว้ด้วยนะครับว่า เป็นเพลงประเภทไหน ชาวไทยท่านแรกก็ได้เข้ามาตอบเอาไว้อีกด้วยนะครับว่า เพลงสอนชัยเพลงรอทั้งปี คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า แผ่นฟิล์มกระจกของไทยมีรูปห้าหมื่นกว่ารูปตั้งแต่ยุครัชกาลที่สี่เขมรย้อนไปถึงหรือเปล่าครูดนตรีไทยไปสอนให้ทั้งนั้น คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับ ขอบใจมากเขมรที่ช่วยส่งเสริมดนตรีไทยและเพลงไทยแต่ไม่ได้ส่งเสริมเพลงของชาติตัวเองเลย คอมเมนต์ต่อมา ขอบคุณมากครับที่สนใจรักในวัฒนธรรมไทยและตามรอยไทย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า เขมรทั้งหมดในนี้พวกเขาภูมิใจกับการเคลมทำนองเพลงไทยกันขนาดนี้เลยเหรอคอมเมนต์ท่านต่อมา ทำนองเพลงไทยแค่เอาภาษาเขมรมาใส่ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า มันเอาสมองส่วนไหนคิดว่าเป็นเพลงเขมรเพลงไทยเครื่องดนตรีไทย มีโรงเรียนสอนต่างชาติที่นั่น จากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ได้มีชาวกัมพูชาได้เข้ามาตอบกลับเอาไว้ด้วยนะครับว่า เด็กหนุ่มที่เพิ่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ใหม่ประเทศร่ำรวยสอนประวัติศาสตร์ให้กับนักเรียนของพวกเขากันแบบนี้หรอ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวไทยและชาวกัมพูชาทุกท่านมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ หากทุกท่านชอบก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ